สวัสดีค่ะ กะปอมยักษ์โผล่ที่ต้นมะเดื่อยักษ์รับนักท่องเที่ยวแน่นเกาะในวันหยุดยาว คนชอบตัวเลขพลาดไม่ได้แล้ว วันที่ 13 สิงหาคม 66 ช่วงบ่ายที่เกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา บ้านโนนเมืองหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ตรงกับวันหยุดยาวนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศแน่น ตั้งแต่ประตูทางเข้าวัดสิริสุทโธ คำชะโนดรถติดทุกพื้นที่แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวพอมาถึงบริเวณคำชะโนดนักท่องเที่ยวต้องรับบัตรคิวเข้าตรวจอุณหภูมิร่างกายหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปภายในวังนาคินเข้ากราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อปู่แม่ย่าวันนี้นักท่องเที่ยวต้องอดทนหน่อยคนเยอะมากสะพานทางเข้าเกาะแน่นต้องเดินอย่างช้าใช้เวลานานพอควรถึงจะถึงลานบวงสรวงหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่า พอถึงหน้าศาล ปู่ย่า พ่อจ้ำพากล่าวคำขอพรขอโชคลาภจากพ่อปู่แม่ย่าใช้เวลาไม่นานก็ต้องต่อไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์อายุหลายร้อยปีที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ พ่อปู่แม่ย่านักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งตื่นตกใจมองขึ้นไปบนต้นมะเดื่อยักษ์เห็นกะปอมยักษ์อีกัวน่าตัวขนาดใหญ่ ตามหากินมะเดื่อเป็นอาหารหลังจากนั้นต่อไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็แน่นนักท่องเที่ยวเข้ามาดู3จุดแล้วก็เดินออกจากวังนาคิน ส่วนคนที่ชอบหาตัวเลขพลาดไม่ได้ต้องแวะที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดส่องขันน้ำมนต์พิธีบวงสรวงที่พ่อจ้ำทำไว้สุดแท้แต่โชคของใคร บางคนส่องแล้วก็ยังไม่พอต้องถ่ายรูปเก็บไว้บางคนบอกว่าสายตาแต่ละคนเห็นน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขต่างกันไปบางคนส่องเห็นเป็นเลข673 376และ9009สำหรับแผงจำหน่ายลอตเตอรี่หน้าเกาะ ตัวเลขที่ขายดีอันดับหนึ่งเกลี้ยงแผงตั้งแต่วันแรกคือ1221งวด16สิงหาคมนี้ขอให้โชคดีกันนะคะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ